โรงเรียนอะไรครับ
อะไร
เหรอ โรงเรียนใครครับ
อะไร
โรงเรียนของใคร
อะไร
เดลต้ามาเรียนไหมครับ ต้ามาเรียนไหมครับ จอดตรงนี้นะครับ จอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้ไหม จอดตรงนี้ได้ไหมครับ รถมาเป็นแสนใช่ไหมเนี่ย รถเป็นแสนเลยใช่ไหมครับ เป็นแสนเลยใช่ไหม รถเยอะไหมลูก รถเยอะไหมถอดรองเท้าก่อนลูก โอ้โห รถเป็นแสนครับ รถเป็นแสนเดลต้า เนี่ย คันนี้ก็มาอีกเนี่ย เป็นแสนเลยครับ เดลต้านับสิกี่คัน
โดน
หนึ่ง
โดน
นับตามป๊าป๊าหนึ่ง
เดิน
หนึ่ง
โดน
นับตามป๊าป๊าหนึ่ง
โดน
หนึ่ง
โดน
หนึ่ง
โดน
สอง
ที่
สาม
ที่
สี่
อาป๋า
ห้า
เนี่ย
หก
รถ
เจ็ด
เจ็ด
แปด
เจ็ด
เก้า
เก้า
สิบ
สิบ
สิบเอ็ด
ยี่สิบ
ยี่สิบยังไงสิบเอ็ด
นี่
สิบเอ็ด
ยี่สิบ
สิบสอง สิบสอง
ต่อจนนะ
สิบสาม
ต่อจำ
สิบสี่
นี่
สิบสี่
โอเค
สิบห้า
น่า
สิบหก
นน
สิบเจ็ด
นี่
สิบเจ็ด
ได้
สิบเจ็ด
แปดเจ็ด
สิบแปด
แปดแปด
สิบเก้า
เก้า
ยี่สิบ
นี่นี่
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด
นี่เรียกเจ็ด
ยี่สิบสอง
อะไร
ยี่สิบสอง
อะไร
ยี่สิบสองครับ
ลบ ลบ
ยี่สิบสองครับ
ลบ
กุญแจรถป๊าป๊ายี่สิบสอง
ลบ
ไปไปนั่งตรงนั้นป๊าจะใส่รองเท้าให้ไปรับพี่เทียวได้เวลาแล้วไปนั่งตรงนั้นปล่อยปล่อย นั่งลงเอาขาลงเอาขาลงไม่ต้องเอาหัวลง เอาขาลงป๊าจะใส่รองเท้าให้ป๊าจะทำให้ ไม่ใส่หมาขาวสิ เอาสีขาวมา หมาขาวอยู่ไหนหมาขาว หมาขาวแหม หมาขาวอยู่ข้างล่างนี่ไม่ใช่เหรอ